สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่เกม Car Dealership Tycoon นะ วันนี้เราจะมาสอนทำบัควินนะ ซึ่งได้ประมาณ ห้าสิบ บวกบวกกับวินนะเนี่ย แต่ผมมี เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ละมา ซึ่งอย่างแรกนะที่เราต้องเตรียมการก็คือ ก็คือการมีบ้านนะหนึ่งแสน สองนะคือการ save บ้านเอาไว้นะ คือการตั้งบ้านเอาไว้นะ ซึ่งให้เรามาสนามแข่งนี้ อันนี้ครับสนามแข่งฟ้าๆนะ ให้เราทำการถอยหลังนะ โอเคนะ ให้เราขึ้นสะพานไปเลยนะ เดี๋ยวขึ้นแป๊บ เอ๊ะชนไปให้เราขึ้นไปเลยนะ อืมใช่สะพานบอกก็ไม่รู้นะ ที่รู้คือขึ้นไปเลย เราต้องขึ้นไปบนสุดนะ ขึ้นไปบนสุดเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเลยนะ ลดเสียงไปเลย อาจจะทำให้คลิปดูเงียบแล้วอาจจะมีเพียงแค่เสียงผมแต่ไม่เป็นไรโอเคนะจากเราขึ้นมาด้านบนแล้วเราจะเห็นบ้านหลายหลังนะ ให้เราขับตรงมาตามผมเลย โอเคนะ ให้เรามาบ้านนะหมายเลขที่เก้านะ ซึ่งเป็นบ้านนะที่ทำเลดีที่สุดในการทำบั๊กนะ โอเค ให้เรานะกดเคลมไปเลยนะ แล้วก็เอาบ้านนะ กี่กี่หลังก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครงบงบน้อยก็ใช้หนึ่งแสนไปนะ ซึ่งผมก็งบน้อยเช่นเดียวกัน โอเคนะ ให้เราทำการเอารถนะที่เราจะทำบั๊กซึ่งแนะนำนะ เอาเป็นรถที่เร็วๆนะ จะได้ทำไวๆ โอเค ให้เรานะว้าไปที่สนามสนามดิฟนะฮะ ก่อนอื่นนะ การทำบั๊กเนี่ย ต้องเตรียมการคือ เดี๋ยวผมสอนนะ คือการทำบั๊กนะ ให้คุณเอ่อ กดอันนี้เอาไว้นะฮะ ปุ่มนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่มนี้ ปุ่มตรงกับปุ่มเลี้ยวซ้ายนะ โอเค ให้คุณกดสตาร์ทนะ ในระหว่างที่มันสตาร์ทแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ แล้วก็รอ โอเคนะ เราก็ทำการนะกดรูปกดรูปร้านค้านะ แล้วก็รอ ว้าไปที่บ้านเราเลยนะ แล้วเราก็รอ โอเคนะ พอมันว้ามาที่สนามนะ ให้เรากดมาตรงนี้นะ แล้วเราก็รอ คือถ้าเกิดในระหว่างที่มันนับหนึ่งสองสามเราจะไม่สามารถเสกรถได้นะ แต่พอมันขึ้นว่า go แล้วเราสามารถเสกได้นะ โอเค ให้เรานะเอา เอารถติดกำแพงนะ แล้วเราก็ทำการกดปุ่มที่ผมบอกก็คือปุ่มตรงนะ แล้วก็ปุ่ม ปุ่มเลี้ยวซ้ายนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วค่า อันนี้ก็จะขึ้นนะ ค่า plus ซึ่งตาหนึ่งผมทำได้ประมาณเอ่อหกหมื่นนะ คือให้เราขับตกน้ำไปเลยนะ แล้วก็ เอาค่าพัดที่เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค นะพอค่าพัดมันเด้งออกไปแล้วนะ ให้เราวาร์ปมาใหม่ตรงนี้ แล้วเราก็ทำใหม่นะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ โอเค มาตรงนี้ต่อ แล้วก็ทำการขับตรงนะ แล้วก็ทำทำแบบนี้เหมือนเดิมนะ ค่าพัดก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นวิธีบั๊กนะที่ทำง่ายมากที่สุดแล้วนะ ซึ่งสามารถใช้รถอะไรก็ได้นะ แต่แนะนำให้รถนั้นมีความเร็วนะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปนะ ถึงจะทำได้ดีนะ อันนี้คือรอค่าพัดหาย โอเค ค่าพัดหายนะ แล้วก็วาร์ปกลับมาที่เดิม แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะ โอเค ซึ่งนะมันจะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดเราทำบั๊กนะ ค่าพัดมันจะไม่นับตอนประมาณสิบกว่าวินะ อันนี้มันยังนับอยู่นะ เดี๋ยวรอก่อน นี่ครับ ประมาณนี้จะไม่นับแล้วนะ ซึ่งจังหวะนี้คือเราทำอะไรก็ได้เลยครับ ตามใจนะ เขาทำไงกดดิฟนะ มันก็ไม่ขึ้นแต้มให้แล้วนะ โอเค แล้วก็รอนะเรื่อยๆ โอเคนะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็จะได้ตามประมาณเจ็ดสิบวินนะ ก็นี่ก็คือวิธีการทำบั๊กแบบง่ายๆนะ ส่วนรถมาเดี๋ยวผมจะทำอีกรอบหนึ่งนะ โดยที่ผมจะใช้รถหนึ่งแสนนะ แต่เป็นรถหนึ่งแสนที่แต่งสุดนะ เนี่ยผมแต่งสุด เอารถคว่ำ ไม่เป็นไร โอเค ไปสนามดิฟเหมือนเดิมนะ แล้วก็กดสตาร์ท ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ แค่รถคันนี้มันจะเบากว่านะ อย่างล้อที่ผมใช้มันก็ผมปรับแต่งมั่วๆนะ เออ ไม่ต้องปรับแต่งตามก็ได้นะ ประมาณนี้นะที่ผมปรับแต่ง เนี่ยครับ โอเค โอเคแล้วพอมันนับประมาณนี้แล้วก็เรากดเสกบ้านได้เลย โอเคนะมันมาตรงนี้แหละ โอเคเราวาร์ปนะ แล้วก็ทำการรอเสกรถ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือถ้าเกิดเรายิ่งใช้รถเร็วนะ บั๊กก็จะยิ่งดีนะ แต้มก็ยิ่งขึ้นไวนะ เนี่ยแต่พอเราใช้รถช้าๆนะ แต้มมันจะขึ้นแบบเนี้ยนะ ซึ่งแนะนำให้เราเก็บ speed ประมาณนึงก่อนนะ แล้วค่อยทำนะ เดี๋ยวมันก็จะช้าประมาณนี้นะ ซึ่งแต้มมันจะขึ้นช้ามากนะ คือใครที่มีรถไม่ค่อยเร็วแล้วก็ทนใช้ไปก่อนนะ ยังไงอันนึงก็ได้ประมาณหนึ่งหมื่นอยู่แล้วนะ แล้วก็ลงน้ำเออ ประมาณนี้นะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะอย่างที่ผมบอกก็คือให้เราว้าไปใหม่ โอเคแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะวนไปเรื่อยๆนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับบั๊กเกมนี้นะเป็นบั๊กที่ซีซั่นหน้าจะโดนแก้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับบาย